ดูดิ เบ็ดเหลืออย่างนี้ซะเลย อันนี้คือเหยื่อปลานะครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูเบ็ดที่เราปักไว้นะครับ ปักเบ็ดในแม่น้ำเมยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่า เดี๋ยวเราลงไปดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ปักไว้หลายที่อยู่นะครับ แต่ก็ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่า เบ็ดเราก็อยู่นี่นะครับ อันนี้ไม่มีวี่แววหรือเปล่า จริงไหม จริงด้วย อันนี้น่าจะไม่โดนนะครับ โอ้ ไม่โดนก็ไม่เป็นไร เราก็ปักไว้ที่เดิมนะครับ ไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ปักไว้ที่เดิมนะครับ เราใช้เหยื่อเป็นปลานะครับ ก็จะวางไว้ที่เดิม เดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อนะครับ มีหลายที่อยู่นะครับ ก็แม่น้ำก็ประมาณนี้นะครับ ขุ่นๆ หน่อยนึง ไม่น่าจะหน่อยแล้วล่ะ ก็ถือว่า ดูท่าทางน่าจะมีปลานะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อข้างบนหน่อยนึง ถ้าเดินค่อนข้างลำบากหน่อยนึง ก็ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่านะ แล้วก็ปักไว้หลายที่อยู่ ถ้าได้น่าจะไซส์ใหญ่นะครับ ไป ก็มาปักคนเดียวนะครับ มาปักตั้งแต่เมื่อคืนละ เลยเพิ่งจะมาดูตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าตรงนี้มีที่หนึ่งว่ะ ตรงนี้อะ ตรงนี้ก็ไม่มีวี่แวว เดี๋ยวลงไปดูกันนะครับ เบ็ดเราอยู่นู่นนะครับ ก็ปักไว้อยู่ตรงนี้นะครับ ต้องลงไปตรงนี้หน่อยนึง อ้อย คราวนี้น่าจะมีชาวบ้านน่าจะมาดู ดูดิ เบ็ดเหลืออย่างนี้ซะเลย โอ้ ชาวบ้านมาดูเมื่อคืนแน่ มีคนดูเบ็ดของเรานะครับ ก็เลยทำให้เราไม่ได้ปลา ก็ขี่เรามาตกเบ็ดค่อนข้างไกลอยู่นะครับ ถ้าเรามาสายก็อาจจะเสร็จไอ้คนในพื้นที่นะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่เบ็ด เดี๋ยวเราดูขึ้นมาเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูดิ ติดด้วย ลงก็ไม่ลง เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะครับ เบ็ดของเราก็ผูกไว้กับไม้ไผ่อย่างนี้นะครับ มันน่าจะมีชาวบ้านมาดู คนในพื้นที่นะครับ เราคนนอกพื้นที่ ก็เหลือแต่อันนี้นะครับ เหยื่อหายไปหมดเลย น่าจะโดนปลาด้วยแหละ ถ้าโดนปลาก็เสร็จชาวบ้าน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ถ้าชาวบ้านตรงนี้เราไม่มีโอกาสได้ปลานะครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับ ก็ต้องเดินแบบนี้นะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าเราปักเบ็ดอีกที่หนึ่ง ตรงนี้ป่ะ ตรงนี้เนี่ยนะ แล้วก็ปักตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ แค่นี้ เหมือนเดิมไม่มีวี่แวว อย่าบอกนะชาวบ้านมาดู ก็ปักไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลงไปดู อันนี้ก็ไม่โดนนะครับ โอ้ อุตส่าห์ตกมาตั้งไกล แต่ว่าจะเหลืออีกสองที่ให้ลุงนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่า ยังเหลือสองที่นะครับที่ให้ลุง ก็ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ ก็ตกปลาแถวนี้ ถ้าได้มันจะได้ไซส์ใหญ่นะครับ ตรงนี้แหละที่เราตก ก็ตกข้างหน้าไอ้สองคำ ไอ้สองที่นะไอ้ข้างหน้า แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่า เราตกไว้แถวๆนี้นะครับ ทำไมไม่มีวี่แวว อันนี้ก็ใช่นะฮะ ไปดูใกล้ๆ สิ น่าจะไม่ใช่ปลา ลองดูคันนี้ดูนะ คันนี้เราก็อุตส่าห์ตกไว้อย่างดี ดูดิ ชิบหายละ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่า เหลือที่สุดท้ายนะครับ โอ้ ทางเดินนี่ค่อนข้างลำบากหน่อยนึง เบ็ดเหลือที่สุดท้ายซะด้วย อันนี้ที่เราเอามาเมื่อวาน มันน่าจะไม่โดนปลานะครับ ใช่ปะล่ะ โอเค มีวี่แวว โอ้ ทางเดินลำบากหน่อยนึง น้ำน่าจะขึ้นสูงกว่าเมื่อวานที่เรามา ถึงแล้ว ไม่มีวี่แวว เบ็ดก็จะอยู่นี่นะครับ คิดว่าจะตกปลาไซส์ใหญ่สักตัวหนึ่ง ที่ไหนได้ โอ้ นี่เหยื่อปลามีอยู่นะครับ อันนี้คือเหยื่อปลานะครับ ก็ปล่อยไว้ที่เดิมละ เราไปนั่งปลาเบ็ดเล่นนู่นดีกว่านะครับ อันนี้เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยววันเดี๋ยวค่อยมาดูนะ เดี๋ยวก็ปล่อยไว้อย่างนี้ เราไปนั่งปลาเบ็ดนู่นดีกว่านะครับ ก็นั่งตกปลาแถวๆ นี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองลุ้นกันนะครับ ไปนั่งสะพานนั้นนี่กระดูกอะไรวะน่ะ เจอกระดูกเยอะเลยนะครับ อันนี้นะครับ ซี่โครงหรือว่าอะไร อันนี้คือกระดูกล้วนๆ นะครับ อันนั้นก็มี น่าจะเขาลอยน้ำมานะครับ อันนี้โครงกระดูก ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ อันนี้ชิ้นใหญ่เลยนี่หว่า ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ากระดูกอะไร ข้างบนก็มี ข้างล่างก็มี เดี๋ยวเรานั่งตกปลาดีกว่า ไม่สนใจละ กระดูกกระดัก ตกปลาดีกว่า ทุกคน เราได้แล้วครับหนึ่งแต้ง ก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ ได้ไปแล้วหนึ่งแต้ง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าปลาอะไรนะครับ แต้งแรกที่เราตกได้มา ก็ประมาณนี้นะครับ ได้ตัวนี้เฉย ได้ตัวเดียวนะครับ ก็ถือว่าใหญ่อยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ ปลาแม่น้ำเมยนะครับ ก็อย่าปักเบ็ดไว้อยู่นะครับ ว่าวันเดียวจะค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราได้ปลาแค่ตัวเดียวนะครับ ก็จะกลับบ้างแล้ว คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ